Mod ในเกม ARK ก็มีมากมายหลากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น mod สิ่งมีชีวิตธรรมดา หรือว่า mod ที่มีสิ่งมีชีวิตที่เอฟเฟกต์อลังการ ซึ่งในวันนี้ mod ที่ผมเอามาก็น่าจะเป็นอีก mod วันหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะครับผมแต่ก็น่าจะมีคนรู้จักเยอะนะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันใน สิบ อันดับไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตใน mod Annunaki นั่นเองนะครับผม mod วันนี้ก็มีคนขอเมื่อนานมาแล้วนะ วันนี้ก็ได้มีเวลามาทำให้สักที ซึ่งการจัดอันดับในวันนี้ก็เป็นการจัดอันดับตามระดับของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะครับ แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญใน mod วันนี้มากเท่าไหร่นะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ark Survival Evolved อันดับที่ สิบ Elite Creature ที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้ก็คือเจ้า Araneo นะ หรือคือเจ้าแมงมุมนั่นเองนะครับสำหรับ Elite Creature เนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถจับได้นะ โดยความแตกต่างระหว่าง Elite กับเวอร์ชันของ Official เนี่ยก็คือทางเวอร์ชัน Elite เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วก็มีความสามารถเพิ่มเติมมานะ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกแรกๆสำหรับผู้รอดชีวิตที่เพิ่งโหลด mod มานะครับผมหรือว่าเพิ่งเริ่มสร้างโลกนะสำหรับเจ้าแมงมุมที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างเนี่ยวิธีจับก็จับแบบ passive นะครับโดยแนะนำให้เอายากันแมลงมาด้วยนะเพื่อที่จะให้มันไม่สนใจเรานั่นเองหลังจากนั้นก็นำเนื้อเน่าไว้ที่สล็อตเลขศูนย์นะครับแล้วก็เข้าไปป้อนอาหารได้เลย ข้อดีในการจับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือมันหิวเร็วนะครับผมเราไม่ต้องรอนานเลยนะเราสามารถป้อนได้ต่อเนื่องได้เลย หลังจากจับได้แล้วอานก็สามารถใช้อานของเจ้า Araneo ของทาง ARK ต้นฉบับได้เลยนะสำหรับความสามารถคลิกซ้ายก็เป็นการกัดนั่นเองนะครับส่วนคลิกขวาจากการพ่นยาก็เป็นการพ่นพิษนะซึ่งเป็นลูกกลมๆน่ารักน่ารักมากๆเลยนะครับผมเป็นขนาดที่ไม่เท่ากับ damage ที่รุนแรงเลยนะครับ อันดับที่ เก้า Badass Creature สำหรับ Badass Creature เนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตในธาตุต่างๆนะ โดยจะมีธาตุไฟ ธาตุน้ำแข็ง ธาตุพิษ แล้วก็ธาตุหินนะครับ โดยสำหรับผมนะ ถ้าจะแนะนำให้จับแนะนำให้จับธาตุพิษก่อนนะครับผม เพราะว่าธาตุพิษเนี่ยสามารถช่วยให้เราในการจับธาตุอื่นได้อย่างง่ายดายนะ เพราะว่าการโจมตีของธาตุพิษเนี่ยจะทำให้เกิดค่าสลบด้วยนั่นเองนะครับ วิธีการจับก็นั่นแหละนะครับทำให้สลบนะ แล้วก็นำอาหารมาป้อนเลย โดยใช้เป็นอาหารใน mod วันนี้หรือว่าเป็นอาหารของทางตัวเกม ARK ต้นฉบับก็ได้นะ ถ้าเป็นอาหารใน mod วันนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่า silver treat นั่นเองนะครับผม ซึ่งได้จากการฆ่า silver dodo นะ หรือว่าก็เป็น dodo ซอมบี้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย อานก็เช่นกันนะครับผม ในบรรดา Badass Creature เนี่ย อย่างเช่นถ้าตัวอย่างของผมเนี่ยก็เป็นเจ้าคาโน่นะ ก็สามารถใช้อานของเจ้าคาโน่ของตัวเกม ARK ต้นฉบับได้เลย ก็แต่ละธาตุความสามารถก็แตกต่างกันนะครับ ธาตุไฟก็โจมตีแล้วทำให้ติดไฟ ธาตุน้ำแข็งก็ทำให้ติด frost debuff มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูของเราติดสถานะแช่แข็ง แล้วก็ลด stamina ของศัตรูเราด้วย ธาตุพิษก็โจมตีแล้วทำให้สลบสำหรับธาตุหินเนี่ยก็เหมือนจะเป็นธาตุที่มี speed ที่ช้าที่สุดนะ มันจะไม่สร้างความเสียหายธาตุใดๆเลย และการโจมตีเนี่ยจะทำให้กระเด็นไปได้ไกลมากกว่าปกตินะครับ อันดับที่ แปด Champion Creature สำหรับ Champion Creature เนี่ยก็เหมือนจะเอาใจสายสร้างบ้านบนหลังไดโนเสาร์ต่างๆนะ โดย Champion Creature เนี่ยจะมีแค่พวกที่มีอานแพลตฟอร์มนะครับผม เช่นเจ้าบอนโต้ เจ้าเควสซอ เจ้าเนสซี่แล้วก็โมซาซอรัสนะครับ โดยทางผู้พัฒนา mod เขาบอกว่าพวกมันเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องน้ำหนักและก็เลือดที่เยอะนะครับ เพื่อให้แฟนๆเกม ARK ที่โหลด mod นี้มาเล่นเนี่ยสร้างสุดยอดป้อมปราการเคลื่อนที่หรือแท่นจู่โจมแล้วก็อะไรต่างๆที่คุณผู้ชมจะสร้างบนหลังมันได้อย่างปลอดภัยขึ้นนะ เพราะว่าแน่นอนนะครับมันถูกปรับให้เลือดเยอะขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้ดีอีกด้วย วิธีจับก็จะแบบให้สลบเลยนะครับ อานก็สามารถใช้อานของทางตัวเกม ARK ต้นฉบับได้เลย อันดับที่ เจ็ด Alpha Creature สำหรับ mod mod นี้เนี่ยคุณผู้ชมท่านใดถ้าไม่ทันโมเดลของสิ่งมีชีวิตในเกม ARK แรกๆเนี่ยแนะนำให้โหลด mod นี้มาเล่นเลยนะครับ เพราะว่าในระดับ Alpha เนี่ยเราจะเจอโมเดลเก่าของหลากหลายสิ่งมีชีวิตเลยนะ อย่างเช่นเจ้าสไปโนที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างในคลิปนี้นะครับโมเดลเก่ากึกเลย แล้วก็ความสามารถเดิมด้วย เพราะว่าความสามารถของมันมีแค่การกัดนะครับผมไม่สามารถยืนสองขาได้เหมือนปัจจุบันนะตอนแรกผมก็นึกว่า bug แต่พอผมไปเจออีกตัวนึงก็คือเจ้าหมาป่านะใช่เลยครับโมเดลเดิมเป๊ะๆเลยนะสำหรับที่จับก็จับแบบทำให้สลบเลยนะครับแล้วก็นำอาหารไปป้อนเลย จะเป็นอาหารประจำตัว mod หรือว่าอาหารที่ทางตัวเกม ARK ต้นฉบับก็ได้ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะผมก็คือ Prime Alpha นะ แต่ระดับนี้เราไม่สามารถจับได้นะครับ ซึ่งมี stat ที่โคตรจะโหดเลยนะสำหรับ Prime Alpha ก็เหมือนกันเลยครับอานเนี่ยก็ใช้ของทางตัวเกม ARK ต้นฉบับได้เลยนะ อันดับที่ หก Uber Creature หรือ Uber นั่นแหละนะครับสำหรับสิ่งมีชีวิตระดับ Uber เนี่ยก็เป็นพวกบอสในเกม ARK ต้นฉบับนั่นแหละนะ แต่มี stat ที่ดีกว่าแล้วก็สามารถจับได้นะครับ ที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างในคลิปนี้ก็คือเจ้า Mega Pithecus นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการจับก็จะแบบทำให้สลบนะ โดยใช้เป็น Badass Creature ธาตุพิษก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็น Compound Bow ที่มี damage เยอะกับลูกธนูยาสลบก็ได้นะครับ หลังจากที่สลบแล้วเนี่ยอาหารที่มันกินก็มีเพียงแค่ Boss Tribute เท่านั้นนะครับ ที่ส่วนผสมก็จะมี Gamma Broodmother Trophy หนึ่ง Gamma Dragon Trophy หนึ่ง Gamma Megapithecus Trophy หนึ่ง แล้วก็ golden treat อีก สาม นะครับ golden treat เนี่ยก็เป็นอาหาร kibble ประจำ mod mod นี้นะ ซึ่งวิธีการ craft ส่วนผสมก็จะมี Alpha Blood สองพัน Citronal สองร้อยห้าสิบ Dinosaur Egg ยี่สิบห้า Long Grass สองร้อยห้าสิบ Rock Carrot สองร้อยห้าสิบ Silver Root สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ Silver Treat ห้า ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ Silver Treat ก็ได้จากการฆ่าซอมบี้โดโดนะ ส่วน Alpha Blood เนี่ยก็สามารถนำเลือดของปิงเนี่ยมา craft ได้นะครับ โดยใช้ Lich Blood ห้า ชิ้นต่อ Alpha Blood หนึ่ง ชิ้นนะ ซึ่ง Boss Tribute เนี่ยก็สามารถ craft ได้ที่โต๊ะ craft ของ mod mod นี้นะ ก็มีชื่อว่า Annunaki Workbench นะครับ หลังจากจับได้แล้วอานก็สามารถ craft ได้ที่เลเวลหนึ่งร้อยนะ ที่โต๊ะ craft Annunaki Workbench เช่นกันสำหรับความสามารถนะครับ คลิกซ้ายก็เป็นการใช้มือในการทุบนะ ส่วนคลิกขวาก็เหมือนกับบอสนะครับ เป็นการโยนหินไปนั่นเองนะครับ ดูว่าจะมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งเพิ่มมาก็คือการกดตัว C นะ จะเป็นการหมุนเพื่อโจมตีนั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปตัวอย่างของผมเนี่ยไม่เจอสิ่งมีชีวิตใน mod เลยนะ ก็ได้แต่โชว์ความสามารถกับพวกอ่อนๆนั่นก็คือของทางตัวเกม ARK ต้นฉบับนั่นเองนะครับ ถึงพูดว่าอ่อนก็ไม่เชิงนะ พวกนี้ก็เลเวลเยอะๆกันทั้งนั้นเลย อันดับที่ ห้า Annunaki Creature อันนี้ก็น่าจะเป็น phase สุดท้ายที่เราจะสามารถจับได้แล้วนะ หลังๆนี้ก็น่าจะเป็นเหล่าบอสที่เราไม่สามารถจับได้แล้วนั่นเอง สำหรับ Annunaki Creature เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดัดแปลงตามสโลแกนของผู้พัฒนา mod นี้นะ ก็คือตั้งชื่อตาม mod mod นี้เลย โดยทางผู้พัฒนาเขาเคลมมาว่าพวกมันเนี่ยจับได้ยากมากๆนะครับ แต่ก็คุ้มค่านะครับหลังจากที่เราจับมันมาได้ โดยที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างในคลิปนี้ก็คือเจ้า Primordius หรือว่า Primordius นั่นเองนะครับก็เป็นมังกรที่มีชุดเกราะนะ โดยมันเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่านะ เพราะว่าผมไปเจอมันเนี่ยมันบินอยู่บนอากาศเฉยๆนะครับ ไม่ขยับไปไหนเลยนะ ที่ทางพัฒนาบอกว่าจับยากเนี่ย ชิ้นส่วนในการทำอาหารของมันนี่แหละนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนพวกนี้เนี่ยเราจะต้องได้จากการฆ่าบอสนะครับผม อย่างเช่นบอส warden นะครับ ซึ่งหลังจากการฆ่าบอส warden ก็จะได้ลูกแก้วพวกนี้มานั่นเองนะครับ เพื่อนำมาเป็นอาหารที่ใช้ในการจับเจ้ามังกรตัวนี้โดยวิธีแบบ passive เลยนะครับ หลังจากที่มีอาหารแล้วเนี่ยก็หาทางขึ้นไปบนหลังมันให้ได้นะครับ ดูเหมือนว่ามันจะไม่โจมตีเราด้วยนะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายในการจับมากๆเลย หลังจากจับมาแล้วก็สามารถขี่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้อานนะ สำหรับความสามารถของมันคลิกซ้ายก็เป็นการกัดนะครับผม แน่นอนนะว่ากัดไม่ใช่เบาๆแน่นอน คลิกขวาก็เป็นการพ่นไฟแห่งความมืดนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไฟเย็นหรือว่าไฟแห่งความมืดนะ ส่วนตัว C เป็นการกระพือปีกเพื่อสร้าง damage นะครับผม ไม่ใช่เป็นการกระพือปีกเฉยๆเหมือนเจ้า wyvern นะที่ไม่มี damage อะไรเลยสำหรับเจ้ามังกรตัวนี้เนี่ยกระพือปีกทำให้สิ่งมีชีวิตตายได้เลยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของเจ้า Primordus หรือว่า Primordus นั่นเองนะครับ อันดับที่ สี่ Ancient Creature เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหลือเนื้อหนังแล้วนะครับผม เพราะว่ามีเพียงแค่ฟอสซิลหรือว่ากระดูกนะครับ เป็นสิ่งที่หลงเหลืออยู่จากบรรพบุรุษดั้งเดิมของพวกไดโนเสาร์พวกนี้นั่นเอง ซึ่งสิ่งมีชีวิตระดับ Ancient เนี่ยก็มีแค่ สาม ตัวเท่านั้นนะครับ ก็คือ Raptor Carno แล้วก็เจ้า Rex นะ โดยทุกตัวก็ตามภาพเลยนะครับ เหลือเพียงแค่กระดูกนะ แล้วก็ไม่สามารถจับได้ด้วย แล้วก็นับเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายใน mod นี้ด้วยนะ แต่สำหรับพวกมันก็มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าหลังจากการฆ่าเนี่ยก็ drop ของมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นบูปินอะไรต่างๆ หรือว่า artifact ที่ใช้ในการอัญเชิญบอส แล้วก็ลูกแก้วที่ใช้สำหรับการ craft อาหารพวก Annunaki Creature ด้วยนะ แล้วก็มีอะไรอีกมากมายเต็มไปหมดเลย อันดับที่ สาม Apex Creature เป็นสุดยอดระดับ Alpha Creature นะ พวกมันก็มีรากฐานมาจากพวก Alpha นะครับ แต่ว่าโหดกว่านะ พวกมันเนี่ยก็เก่งกว่าในทุกแง่มุมเลยนะครับ โดยถ้าเราจะฆ่ามันได้เนี่ยต้องมีไดโนเสาร์ แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่โหดๆนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถฆ่ามันได้นะ เพราะว่ามันโหดเหลือเกิน โดยรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยดวงตาจะมีไฟสีแดงออกมานะครับผม แล้วก็ร่างกายเนี่ยเต็มไปด้วยบาดแผลจากศึกอะไรประมาณนั้นนะครับ เรียกได้ว่าเก๋าประสบการณ์จริงๆพวกนี้ เช่นกันนะครับ หลังจากการฆ่าพวกมันเนี่ยก็ drop item มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นบูปินหรือว่าชุดเกราะนะครับ แต่ทำไมรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มัน drop ดีกว่านะ ชุดเกราะก็ไม่ใช่ชุดเกราะธรรมดานะครับ ก็เป็นชุดเกราะประจำ mod นะ อันดับที่สอง warden เนี่ยนะครับ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เนี่ยก็เป็นบอสแห่ง mod mod นี้นะครับ พวกมันเนี่ยก็รอคอยชนเผ่าที่แข็งแกร่งนะผมที่จะมาท้าทายแล้วก็จัดการมันลงได้นะ พวกมันก็เป็นหนึ่งในเนื้อหาในช่วง end game ของ mod mod นี้นะ เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางก่อนไปสู่บอสตัวจริงเลยนะครับ โดยลักษณะพิเศษที่เราจะสังเกตจากบอสพวกนี้ได้ก็คือมันจะใส่ top hat นะ หรือก็คือเรียกง่ายเป็นหมวกนักมายากลอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าเป็นระดับ warden เนี่ยจะมีหมวกใบนี้สวมอยู่ทุกตัวนะ หลังจากการฆ่าก็อย่างที่ผมบอกไปใน Annunaki Creature นะ ก็จะ drop พวกลูกแก้วที่ใช้ในการ craft อาหารนั่นแหละนะครับ แล้วก็บูปินอาวุธอะไรต่างๆ ที่ damage ดีๆเต็มไปหมดเลย แล้วก็อานของไดโนเสาร์อีกด้วย รวมถึงชุดเกราะแล้วก็ artifact นั่นเองนะครับ แต่น่าเสียดายนะ ไม่สามารถจับได้ ถ้าจับได้น่าจะเท่น่าดูเลยไดโนเสาร์นักมายากล อันดับที่หนึ่ง Warchief Creature แน่นอนนะครับ Warchief มีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือเจ้า Dodo Rex ที่ใส่ชุดเกราะตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็การจะฆ่ามันได้เนี่ยเป็นอะไรที่ยากนะ เพราะว่ามันได้ฉายาว่าเป็น Final Boss ของ mod mod นี้เลย ไม่ใช่ฉายาสิครับ มันคือบอสตัวสุดท้ายใน mod mod นี้เลยนะ ถ้าเราสามารถฆ่าได้ก็ถือว่า complete mod mod นี้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อาจจะไม่ร้อยก็ได้ อาจจะเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ อาจจะมีอะไรให้เราทำอีก เป็นบอสตัวสุดท้าย และเป็นผู้นำของเหล่า Warden ด้วยนั่นเองเป็นตัวที่ stat ค่อนข้างที่จะโคตรโหดเลยนะครับผม แล้วก็สามารถใช้ความสามารถในการโจมตีระยะไกลด้วยนะ การที่เข้าถึงตัวมันได้เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะครับ แต่จุดอ่อนของมันก็มีนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถโจมตีอะไรก็ตามที่อยู่บนอากาศได้นะ แต่ถ้าเป็นตัวอยู่บนพื้นแล้วก็ถ้าตัวตัวนั้นของคุณผู้ชมเนี่ยไม่มี stat ที่ดีก็เตรียมตัวบอกลาได้เลยนะครับ อาจจะตายได้โดยในไม่กี่ทีนะ เจ้า warchief ตัวนี้เนี่ยจะไม่หยุดตามล่าคุณผู้ชมนะครับ จนกว่าคุณผู้ชมจะถึงแก่ความตายนะ หลังจากการฆ่ามันก็จะมีเพลงสรรเสริญอะไรแบบอลังการงานสร้างเลยนะ แล้วก็รวมถึงไอเทมอีกมากมายเต็มไปหมดเลย จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป สิบ อันดับในวันนี้นะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ผมหามาได้ประมาณนี้นะ ก็คุณผู้ชมที่เล่น mod นี้บ่อยๆก็สามารถเพิ่มเติมอะไรที่ขาดหายไปได้นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอีกระดับหนึ่งนะ ก็คือระดับ God นะครับ แต่ดูเหมือนว่าทางพัฒนา mod เนี่ยจะลบมันออกไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่กดแล้วก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและกราบสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า
に恋してにんちりばんばなんたかにんちりばんばんブルンブルンブルン花びらも舞う。